เหตุดีผลดี ตามมา ปัญญานำพาสุขสาร น้อมนำสิ่งใดล้วนให้เบิกบาน คราล่วงเลยกาล พบผ่านร่มเย็น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศ เป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพฤหัสบดีที่สิบแปด เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสิบในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัด ลพบุรี ไปยังวัดหนองหินใหญ่เนี่ยนำพาคณะผู้ปฏิบัติธรรมไปด้วย สืบเนื่องจากว่าเป็นช่วงวันสำคัญที่ท่านกำหนดไว้ ทำบุญอายุท่านมงคลพระอาจารย์เจ้าธิการวุฒิไกลยานวุฒโธ เจ้าคณะตำบลดอนดึงเจ้าวาดวัดหนองหินใหญ่ก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วคุณโยม ท่านก็จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ เราก็ ถวายความกตัญญูกตเวทีนั่นก็คือการได้มีโอกาสในการได้ไปร่วมมุทิตา งั้นวันนี้จะเตรียมในเรื่องของผลไม้รากไม้ เตรียมไว้พร้อมเลย มีฝรั่งยกเข่งมาเลยมีแตงโม มีในเรื่องของ ขนุน เราเพิ่งเสร็จงานเทศมหาชาติไปก็ ปอกเรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะนำไป ถวายแล้วก็ร่วมในกิจกรรมปฏิบัติด้วยหนึ่งคืน ในคืนนี้ ก็มีคณะญาติโยมนะแม่ๆก็หนึ่งคันรถนะตัวเราเองก็ไปคันหนึ่งเพราะว่า ตัวรถนั้นก็ไม่ได้ค้างกับเราด้วยในส่วนรถตู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปรับกลับในช่วงเย็นๆก็ให้งานรับบาตรที่สำนักนะราบรื่นดีไม่งั้นโชเฟอร์มีจำนวนเท่านี้คุณโยมเดี๋ยวจะนะกระทบเรื่องรับบาตร ยามเช้าไป ฉะนั้นก็ส่งเสร็จกลับในส่วนรถตู้นะส่วนของเราเองก็ยังอยู่ ดูแลให้ฉะนั้นใช้รถสองคันคันหนึ่งก็ไว้สำหรับวิ่งมาวิ่งไปมีกิจกรรมใดๆก็จะได้มีภารกิจ นะให้ดำเนินการไปด้วยความรื่นไหล นะ นี่ก็เป็นความตั้งใจในการร่วมนะอนุโมทนา ท่านญาติโยมที่ทราบข่าวก็โมทนากัน นะเพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านๆนั้นเราก็มีกิจกรรมอันหลากหลาย ไม่เหงาเราก็โยมอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมีเรื่องราวอันมากมายให้เราได้ดำเนิน ชีวิตนะไปด้วยความสงบร่มเย็นนะแต่ว่าก็หลากหลายนะ ก็ไม่เหงาแน่นอน แล้วก็ปฏิบัติธรรมกันหนึ่งราตรีคืนนี้ก็มีบรรยายในรอบค่ำ นะพรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งวันนะช่วงบ่ายๆเย็นๆนะจบในส่วนของเบรกก็ค่อยกลับ นะมาต่อกันในส่วนทางการปฏิบัติธรรมที่นี่ นั่นนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนำมาฝากญาติโยมนะร่วมอนุโมทนาบุญกันในกิจกรรมนี้ นะก็ขอให้ท่านอายุวัฒนมงคลยืนยาวอยู่เป็นร่มโพธิ์ไทรอีกหลายหลายปี ความเป็นพระในทุกวันนี้มันก็ลุ่มๆดอนๆคุณโยม นะยิ่งเป็นเจ้าวาดด้วยยิ่งโอ้โหนะ ไม่รู้นอนนอนอยู่วันหนึ่งวันใดจะนะโดนตรวจสอบหรือไม่หรือไม่รู้ว่านอนอยู่วันหนึ่งวันใดจะโดนเขาหาเรื่องหรือไม่มันหลายเรื่องนะ เออคนเราใช้ทุกคนรักทั้งหมดมันก็คงจะไม่ใช่ได้โดยง่ายนะ บางทีก็อาจจะมีคนชังคนไม่ชอบใจบางทีก็หาเรื่องให้วุ่นวายใจบางทีก็ต้องมีอัน เป็นไปก็หลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องพิจารณา ใช่วันนี้เองก็โมทนาบุญ กับญาติโยมที่ได้ร่วมกันค้ำจุนในส่วนของกิจกรรมที่เราได้เปิดบุญไว้ นั่นคือการได้ร่วมกัน เนี่ยเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ปีนี้ก็ สิบสองตุลาคมในวันอาทิตย์ เดือนหน้าแล้วคุณโยมนี่สิบแปดละนะเหลือไม่เต็มเดือนละจะจะถึงวันทอดกฐินละ แป๊บๆนะคุณโยมเดี๋ยวออกพรรษาแล้วก็ทอดกฐิน เช่นกฐินปีนี้ก็นะตาม ความตั้งเจตนานั่นคือวัตถุประสงค์นะปัจจัยสี่ที่โยมทั้งหลายได้ร่วมกันก็จะนำพาส่วนหนึ่งก็เป็นศาลาแสดงธรรม นะคือชำระในเรื่องของตัวเลขของศาลาแสดงธรรมที่เราดำเนินการในการบูรณะอยู่ในปัจจุบัน ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของรถนะนะเรียกว่าอเนกประสงค์ซึ่งใช้เครื่องยนต์คูโบต้า นะก็เป็นรถที่เราใช้นะสูบน้ำได้ด้วยแล้วก็ยังขนของไปมาและยังวิ่งงานต่างๆนานาในเขตพื้นที่ งบประมาณในส่วนของตัวรถนั้นก็นะรวมเครื่องยนต์โดยแสนกว่าบาท ก็เพียงเท่านี้ ส่วนตัวเครื่องยนต์นั้นเราเบิกมาก่อนเพราะว่าเราจะใช้สำหรับในการสูบน้ำก่อน ก็ ทำประโยชน์ก่อนเลยนะกว่าตัวรถจะต่อเสร็จก็เอาตัวเครื่องยนต์นั้นมาใช้เลยซึ่งเครื่องยนต์นั้นเนี่ยนะเขาก็เป็นการได้ออกแบบไว้เพื่องานทนทานในเรื่องงานเกษตรกรรมทั้งหลาย นะสำหรับเกษตรกรตัวเราก็ เอามาปรับใช้ได้เพราะเราอยู่ในเขตพื้นที่นาทั้งหมดคุณโยมไอ้สามสิบสองไร่บวกสิบไร่ แล้วก็บวกเก้าไร่ที่ซื้อใหม่ นะนั่นก็เป็นเขตที่เราจะต้องใช้ในเรื่องของการสูบน้ำนะวิทย์เข้าวิทย์ออกก็ว่าไป อันนี้เป็นความจำเป็น ในตัวเครื่องยนต์นั้นงบประมาณ หกหมื่น บาทโดยประมาณ ก็มีโยมที่อุปถัมภ์ให้ออกทุนให้ สามหมื่น บาท เป็นประธานอุปถัมภ์หนึ่งกองทุนแรกให้เราอุ่นใจในการน้อมนำ ในตัวเครื่องนั้นก็ เหลืออีกหนึ่งกองทุนก็ถ้าเป็นประธานอุปถัมภ์ก็ซื้อได้ หรือถ้าสามัคคีกันก็คนละ ห้าพัน คนละหมื่นก็ว่าไป งบประมาณที่เราจะเบิกเครื่องออกมาก่อนพร้อมอุปกรณ์ทั้งหลายก็ หกหมื่น บาทโดยประมาณ งั้นก็ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เนี่ยศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าในส่วนของตัวแท่นเครื่อง ที่มีล้อเข็นนั้นในนามของ ร้านค้าที่ตลาดแสงอารีท่านเป็น เจ้าภาพท่านขายอยู่แล้วท่านก็ถวาย มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาท ท่านบอกไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวเบิกเครื่องมาได้ก็ ไปรับถวายขนใส่รถกลับมาแล้วก็มาประกอบกันแล้วก็ใช้งานเลยในสำนัก นี่ก็เป็นเรื่องบุญจัดสรรให้ในการนี้ ในเรื่องวัตถุประสงค์ของกฐินนั้นเป็นบริวารก็มี วัตถุประสงค์ชัดเจนทั้งในส่วนของปัจจัยสี่ในการจัดซื้อที่ดิน ข้างๆอีกในส่วนของถนนแปลงนี้ที่ยังคงค้างอยู่ก็ค่อยๆทยอยเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ จัดซื้อกันต่อไป ในเรื่องของกฐินที่ปีนี้ก็เลยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนมากนะเพราะเรากำลังพัฒนาในส่วนของพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มความ พร้อมประสิทธิภาพที่มีให้คุ้มค่า การปฏิบัติธรรมนั้นในหนึ่งปีที่ผ่านมาเราก็เห็นเลยว่าประโยชน์ในการได้นำพาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมกันตลอดทั้งปีนั้นเป็นเช่นไร นั้นร่มเย็นเป็นสุขเรียบร้อยราบรื่นในกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ผ่านมา ปีหน้าก็จะมากกว่านี้อีกเพราะว่าปากต่อปากโยม เราก็ต้องเตรียมสถานที่ไว้ ต่อไปก็หาที่สงบร่มเย็นหาที่ธรรมชาติหาที่พักผ่อนหย่อนใจหาที่คลายเครียดอะไรว่างั้นเถอะนะมาบำรุงสุขบ้างมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขบ้าง นะแล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่เหมาะควร ฉันก็ช่วยกันนะใครจะเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองก็ว่ากันไปส่วนกฐินทานที่เรานั้น รวบรวมปัจจัยก็นำมาใช้ตามวัตถุประสงค์นี้ ตัวกฐินนั้นเป็นเรื่องของบริวารเป็นเรื่องของพระไตรเป็นเรื่องของผ้าขาวที่นี่เขาใช้ย้อมสี ซึ่งตัดเตรียมมาเรียบร้อยได้ดีโดยประธานอุปถัมภ์ในปีนี้คุณแม่นิพาปริยังกูลพร้อมด้วยครอบครัวท่านก็ จองเป็นประธานในการจัดทอดนะแล้วก็เปิดสามัคคีให้พวกเราได้ร่วมกัน นั้นสิบสองตุลาคมก็มีรถจัดเตรียมไว้ให้ นะเป็นรถตู้นะยังไม่เป็นรถบัสเพราะว่าญาติโยมยังอกสั่นขวัญหายอยู่เดี๋ยวรอให้พร้อมซะก่อนก็เป็นรถบัสได้นะโยมไม่ต้องตกใจ นะทุกอย่างก็เป็นไปตามความเข้มแข็งของจิตเรา งั้นก็เปิดโอกาส ให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันในการนี้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เเก้าหนึ่งสี่เก้า เนี่ยศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสี่เก้านี่เป็นสายบุญเนี่ยสายหนึ่งเส้นทาง ของรายการรัศมีธรรมเราก็หนึ่งเส้นทางนะในส่วนของบุญกุศลในเส้นนี้ ส่วนที่เหลือเขาก็สามัคคีกันก็หลากหลายมีทั้งในชุมชนมีทั้งบุคคลที่คุ้นเคยมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ก็ว่ากันไป เขาทราบข่าวเขาก็มาร่วมนะเป็นกำลังใจสนับสนุนเสริมทุนแล้วก็เกื้อกูลนะวัดวารามให้เจริญงอกงามไปบุญสืบไปด้วยความตั้งใจแล้วก็กำลังใจที่มากมี ก็โมทนาบุญกัน ใช้วันนี้ยกคำโคลงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าเหตุดีผลดีตามมา ปัญญานำพาสุขสาร น้อมนำสิ่งใดล้วนให้เบิกบาน คราล่วงเลยกาลพบผ่านร่มเย็น เหตุดีผลดีตามมาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราพยายาม อธิบายกันในเรื่องนี้ บางคนนึกว่าทุกอย่างที่เรากระทำไปเนี่ยจะไม่มีผลอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจ ซึ่งผลนั้นเกิดมากมีก็เยอะ ถ้าเราหลงไหลไปกับนะจิตของเรานี้เนี่ยมันจะเสียหาย โกรธโกรธเลยเกลียดเกลียดเลยชังชังเลยนะมันก็เกิดความเลวร้าย ถ้าเราเองรู้ถึงผลที่จะตามมาเนี่ยนะว่ามันเป็นเช่นไรเนี่ย เราจะระวังเหตุมากเชียว สมมติเราจะไป ทำร้ายใครสักคนหนึ่งนะให้ถึงแก่ความตายตอนกระทำเขาเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเดียว เหตุการณ์เกิดขึ้นแค่ช่วงอึดใจเดียวเอาซะถึงตายเนี่ย แต่ผลร้ายที่เกิดขึ้นกับเราหลังจากการนั้นพอโดนตำรวจจับโอ้โหไล่ติดคุกกันพลวันและสุดท้ายตัวเองก็ต้องตกตายตกตามกัน ถูกไหมล่ะประหารชีวิตอย่างนี้สุดท้ายไอ้สิ่งที่เราทำไปในวันนั้นเนี่ย ผลลัพธ์มันยาวไกลแล้วไม่ใช่จบแค่ชาติเดียวด้วย ถ้าเราเกิดทำร้าย นะในส่วนของบุคคลทั่วไปก็ยังระดับหนึ่งของโทษนะถ้าเกิดเป็นพระสงฆ์ล่ะผู้มีศีลมีธรรมล่ะ ก็สูงขึ้นไปอีกถึงขั้นถ้าเป็นพระเจ้าขึ้นมาเนี่ยโอ้โหถึงขั้นเป็นอนันตริยกรรมแหละทำร้ายให้ยังพระโลหิตให้ห่อเนี่ยโอ้โหแค่นั้นก็ เรียกว่า เสียหาย นี่คือสิ่งที่เราเกิดขึ้นในช่วงอึดใจเดียวด้วยอารมณ์ชั่ววูบด้วยซ้ำไปแต่ผลลัพธ์ที่จะต้องรับสภาพกรรมตามไป มันยาวไกลซะจนหนูเกินประมาณก็ยัง เห็นไหมเหตุเกิดขึ้นเพียงอึดใจเดียวใช่ไหม ชั่ววูบเดียว แต่ผลที่เราต้องรับสภาพนั้นมันมหาศาลซึ่งมันไม่คุ้มกัน มันเหมือนกับถ้าเราจะมีโลภะมีความโลภนะไปทำอย่างนี้อย่างนั้นจนได้เงินมา เป็นกอบเป็นกำแล้วก็นึกว่าเราจะร่ำจะรวยกันอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงแค่อึดใจเดียวแต่ว่า พอโดนรวบโดนริบโดนยึดทรัพย์หมดเลยทีนี้ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดหาย เนี่ยพอทุจริตนี่ คอร์รัปชันโทษโอ้โหหนักคุณโยม เนี่ยเราก็ต้องรับสภาพยาวไปแล้วไม่ใช่จบแค่ในชาตินี้ โทษทางโลกจบในชาตินี้แต่กฎแห่งกรรมอีกยังมากมีคุณโยมไม่รู้ว่าจะต้องไปจบลงในชาติไหน งั้นผู้มีปัญญาจึงไม่เผลอไผล ถ้าเราเข้าใจในเรื่องพวกนี้เราจะระวังเหตุมากเชียว เราจะคัดสรรเหตุทำอะไรก็ตามทีเราจะทำให้เหตุดีๆผลดีจะได้เกิดขึ้นมากมีติดตามมาในทางกลับกันก็เหมือนกัน บางคนใส่บาตรข้าวทัพพีเดียวนะเป็นบุญค้ำจุนเอาไว้ด้วยเหตุดีที่กระทำไปเนี่ยไปอยู่บนสวงสวรรค์อย่างนี้คุณโยม กินกันยาวเลยนะข้าวทัพพีเดียวแต่โอ้โหอิ่มทิพย์ไปนานวัน เกิดภพภูมินี้ภพภูมินั้นเป็นสุคติทั้งนั้นเลยคุณโยมดูสิ ทำกุศลครั้งเดียวแต่ว่าแหมมันปลาบปลื้มใจเหมือนทอดกฐินเนี่ย เราเนี่ยทำเหตุกฐินเอาไว้ ชาตินี้เราอาจจะอับจนข้นแค้นเข็นใจ เพราะว่าไม่เคยทำไว้นี่ ในการก่อนหน้านั้น แต่พอได้ทำในการนี้แล้วปรับเหตุใหม่นี่ ตั้งใจมุ่งมั่น ทำเหตุในปัจจุบันใช่ดีซะ นะแล้วจิตมันมีความสุขสันต์นี่เกษมเกิดขึ้นมากมี ได้เริ่มบุญกฐินได้เริ่มบุญอนุโมทนา นะพอลาลับดับชีวาเนี่ยโอ้โหคุณโยมมันสุขีนะ ไปอยู่สวรรค์ชั้นนั้นไปเที่ยวสวรรค์ชั้นนี้บุญบารมีส่งเสริมให้โอ้อยู่ไปจน ชั่วภพชั่วภูมินะคุณโยมดูสิ จากแค่เหตุการณ์ที่เรานั้นเกษมเพียงครั้งเดียวไหม เนี่ยเหตุดีผลดีก็ตามทวีคูณให้ งั้นเมื่อเราเข้าใจเนี่ย เราจะไม่นายดี เราจะไม่เบื่อบุญไม่เบื่อกุศลไม่เบื่อคุณงามและความดีเพราะเรารู้ว่าเหตุเหล่านี้เป็นเหตุดี ทำกรรมดีเหล่านี้แล้วจะมากมีซึ่งความร่มเย็นสืบไป คือมันกินกันไปยาวๆก็โยม พระสงฆ์เราก็เช่นเดียวกันเราดูสิว่าไปฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติเอามรรคเอาผล พอได้มรรคผลจากการฟังครั้งเดียวเนี่ยหรือการปฏิบัติจนเกิดความแตกฉานเห็นในเรื่ององค์ธรรม พบมรรคผลนิพพาน ทีนี้ก็นิพพานแหละกินกันยาวเลยคุณโยมสงบร่มเย็นไปยาวเลย เนี่ยจนถึงที่สุดทุกข์อย่างที่ว่านี้ งั้นเมื่อกรรมดีมันเกิดเนี่ย ในสิ่งที่เราขวนขวายได้เต็มที่เนี่ย ผลลัพธ์ที่มันมากมีมันจะให้เกิดความสวัสดียาวไปเลยคุณโยม งั้นพวกเราจึงได้มีโอกาสในการได้ใช้ประโยชน์ของกรรมดีอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นเราจัดซื้อเครื่องยนต์สูบน้ำเนี่ยเราซื้อครั้งเดียวเนี่ย รวบรวมปัจจัยกันมาเนี่ย พอครั้งเดียวแล้วเป็นยังไงพอซื้อมา ก็ใช้กันยาวคุณโยมเขารับประกันตัวเครื่องเนี่ยสามปีไอ้ตัวเราเนี่ยใช้กันเนี่ยสามสิบสี่สิบปีก็ยังใช้ได้ เนี่ยโยมที่เขามาสูบน้ำที่สำลักเนี่ยวิทน้ำเข้าวิทน้ำออกจากนาเขาเนี่ยสี่สิบปีนะเขาใช้มายาวไกล ก็บอกโอ้โหตอนน้ำมัน ดูแลรักษายังไงมันก็อยู่ได้มันทนทานนานปี คือมันไม่พังง่ายมันเป็นเครื่องยนต์สำหรับผู้ที่ทำการเกษตรเนี่ย เขาออกแบบไว้ให้ทนทานอยู่แล้ว เนี่ย ฉะนั้นเราทำเหตุไว้ครั้งเดียวเนี่ยเนี่ยแต่เราสูบน้ำก็ได้ยาวเลยอย่างนี้ นี่อุปมาอุปไมย ไป ขับเคลื่อนในเรื่องของตัวรถมันก็ไหลได้นะเพราะรถนี่พอมีเครื่องยนต์แล้วมันก็ขับเคลื่อนได้ เราจึงสั่งต่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ นะเพราะการสูบน้ำมันไม่ใช่สูบอยู่กับที่นะคุณโยม นะเรามีสระหนึ่งสองสามสี่เรามีสี่สระ ก็ต้องวิ่งเอาตรงนั้นตรงนี้นะ ไม่เช่นนั้นแล้วเกิด ฝังเอาไว้ที่เดียวแล้วที่อื่นทำไงทีนี้วุ่นวายแล้ว ต้องเคลื่อนที่ได้ ฉะนั้นเมื่อเคลื่อนที่ได้เนี่ยเราก็จึงต้องมีวิธีการในการทำงานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราออกแบบไป เราจึงใช้เป็นรถขับได้ เค <coughs> ลื่อนที่ได้สูบน้ำได้ ประโยชน์จึงยาวไกลเพราะว่า มันไม่ใช่แค่สูบน้ำแต่เกิดไม่ใช่ทุกวันจะมานั่งสูบน้ำทุกวันก็ไม่ใช่ ขนของบ้างนะวิ่งมาวิ่งไปขนคนบ้างทำได้หมดแล้วแต่เรา ว่าเราจะใช้แบบไหนฉะนั้นเหตุที่ทำครั้งเดียวนี่แหละ แต่ผลลัพธ์นั้นอยู่กับเราไปยาวไกล นะใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย นะฉะนั้นนี่คือกุศลที่เราทำไว้ ผลมันจึงงอกงามเหมือนศาลาก็ได้อะ ศาลาเจริญกุศลเราบูรณะกันขึ้นมาในปีนี้จนแล้วเสร็จสำเร็จด้วยดีพร้อมใช้ เราก็ใช้กันยาวโยมนี่ใช้มาตลอดตั้งแต่เช้าสายบ่ายตกเย็นก็ยังใช้ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นยาวไกล เราใช้กันมาเนี่ยคุณโยมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่อานิสงส์มันยาวใช้กันยาว ฉะนั้นทุกเหตุดีผลดีจึงตามมาถ้าเราไม่ทำไว้ก่อนล่วงหน้าเสียหายคุณโยมเสียหาย ฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างนี้คงจะพังโอ้โหน้ำคงจะเจิ่งนองมากมาย ทั้งในเรื่องความเสียหายของอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายที่เรานั้นนะไม่ดูแลนะ แต่นี่ไม่ใช่นี่เราเร่งนะเรารู้นี่ว่าเอาแน่แล้วฝน ตัดสินใจนะต้องรีบทำความเพียรให้พ้นความทุกข์ทนคือการที่ชวนญาติโยมมาขนขวายทอดผ้าป่าบ้างกฐินบ้าง เบิกมาก่อนด้วยซ้ำไป <coughs> อย่างกฐินปีนี้ของแม่บุตรนิพาปริยังกูลท่านก็เตรียมงบประมาณปัจจัยแต่ว่าท่านเตรียมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เราก็บอกว่าถ้ารอมาให้ปีนี้แล้วก็ดูท่าแล้วก็คงจะไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เลยแต่อย่างไรแต่ปรากฏว่าท่านก็เข้าใจท่านก็เอ้า เบิกไปก่อนล่วงหน้าเลยทำไปทำไปล่วงหน้าจนสำเร็จเสร็จแล้วก็ทอดกฐินฉลองศาลาไป นี่เป็นความตั้งใจของท่าน ที่ท่านทุ่มเท อันนี้คือปัญญานำพาสุขสันต์งั้นเมื่อเราทำเหตุดีผลดีตามมาซะแล้วเนี่ยเรามีปัญญานี่ เรารู้ผิดชอบชั่วดีนี่ รู้อะไรเป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์รู้อะไรเป็นโทษไม่ใช่โทษ เราก็เลือกทำเอา ในชาตินี้ ฉะนั้นคนที่เลือกได้เนี่ยคนที่พิจารณาได้เนี่ยคนที่ตั้งใจในการที่จะน้อมนำแต่กรรมดี ชีวิตจะพบเจอความสุขีคุณโยมเพราะว่าเป็นเหตุใหม่ผลใหม่ย่อมมี ส่วนของเดิมเราก็ต้องทำใจในเรื่องที่เราต้องพบเจอวิบากอุปสรรคต่างๆเพราะเราทำไปแล้วคุณโยม ถ้าเราเลือกได้นะเราก็ไม่ทำหรอก แต่ตอนนั้นเราอาจจะไม่มีปัญญาอาจจะเขลา อาจจะเบาปัญญาอาจจะรู้ไม่ทั่วถึงธรรมของพระศาสดาที่ทรงชี้ไว้ เราจึงเกเรเราจึงเหลวไหลเราจึงทำหน้าที่ไม่เต็มที่ในสิ่งที่เราควรจะทำให้มันเจริญงอกงามไปบุญสืบไปถูกไหมล่ะ แต่ด้วยความที่ว่าไม่รู้ นะวิชามันบังตาหรือว่าตัวตัณหามันบังใจก็ได้ เราไม่รู้ก็ทำส่งเดชไปตามอำเภอใจของเราซึ่งมันก็มีผลนะทำให้เราต้องพบต้องเจอในปัจจุบันเพราะเป็นเหตุอดีตเหตุเก่า แต่พอเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องทำเหตุใหม่ละนะเหตุปัจจุบันซะ ให้มันเป็นประโยชน์ในชีวิตหนึ่งที่เรายังมีลมหายใจก็ใช้ซะให้คุ้มค่า เหตุใหม่ที่เราทำนั้นเนี่ยจะนำพาให้พบเจอความปรีดาหรือความเกษมหรือความสุขสันต์ นะเพราะเรารู้ว่าการที่เราทำเหตุดีนะความสุขีและความเบิกบานเราจะได้พบผ่าน นั้นยามที่ล่วงเลยกาลก็หมายความว่าแก่เฒ่าชราเราทำเหตุไว้ดีถูกไหม เก็บหอมรอมริบนะเก็บในวันนั้นขยันในวันนี้แล้วก็เก็บหอมรอมริบไว้ดีพอวัยบั้นปลายอย่างนี้เงินทองก็พอมีพอใช้ พออยู่พออาศัยพอได้ยังตนให้พ้นภัยไม่ต้องเดือดร้อน นะเพราะมีกินมีใช้นี่ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะเรื่องของนะปากท้องของตนเอง แต่ถ้าไม่ทำเหตุไว้แล้วก็ บั้นปลายชีวิตจะมาดิ้นรนขวนขวายแสวงหาไอ้ตอนที่เรามีอยู่เรากลับไม่เห็นคุณค่าสุรุ่ยสุร่ายเสียหายคุณโยม ยามบั้นปลายอย่างนี้มันจะไปเอาที่ไหน อาจารย์บางคนเนี่ยเขาฉลาดเขาก็ทำไปเก็บไปใช้ไปไอ้ส่วนที่เก็บก็เก็บไปส่วนที่ใช้ก็ใช้ไปต้อง balance กัน ต้อง balance กันอย่างวัดวารามที่เขามีทรัพย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมีซะเมื่อไหร่ เขาต้องรู้ครูบาอาจารย์ในสมัยกาลก่อนเนี่ยท่านต้องวางแผนวางผังเอากฐินมาผ้าป่ามี น้ำไฟแยกบัญชีไว้อ่ะเงินกองกลางเงินกองคลัง เอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด ในการที่จะพัฒนาวัดวารามสืบไปอ้าวในส่วนของการที่ต้องใช้รายเดือน ใช้จ่ายใดๆก็ต้องจัดสรรไว้สมัยก่อนเราก็วางงานไว้ แล้วก็มีในส่วนที่เป็นประโยชน์ใดๆก็เก็บไว้สำหรับรุ่นต่อๆไปคือยกให้รุ่นต่อรุ่นมา พอรุ่นต่อรุ่นมาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าไปยุ่งหรอกเงินครูบาอาจารย์ นะมันเป็นการที่เราประกาศเนี่ยเรารู้ว่าเออครูบาอาจารย์ท่านให้ขวัญถุงไว้ พอรุ่นถัดมาเจ้าว่ารุ่นถัดไปท่านก็พัฒนาต่อยอดเพราะว่าทำดีนี่ครูบาอาจารย์ปูทางมาดีแล้วรู้จักนะในการบริหารจัดการในการใช้ ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่เอาไปเหลวไหลมันก็อยู่มั่นคงกันยาวไกลมาจนถึงปัจจุบันยันบางวัดเนี่ย ที่เขามีเงินเป็นของกลางเนี่ยหรือเงินกลางเนี่ยก็เพราะว่าจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งเพราะเราใช้จ่ายเนี่ยมันต้องมีการบูรณะต้องมีการปฏิสังขรณ์ ต้องมีในเรื่องต่างๆที่ดูแล้วนะเพราะอย่าลืมว่าในโลกเรามันไม่แน่นอนใช้ไปเซาไปเซาเก่าไปก็ต้องคอยพัฒนาในเรื่องพวกนี้ นะฉะนั้นทุกอย่างเขาก็มั่นคงเพราะว่าวัดอารามทำมันเป็นปึกแผ่นนี่มันมีงบประมาณของตัวเองเพราะว่าวัดเราไม่ได้รับงบจากหลวงอะไร เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของวัด ซึ่งท่านบริหารจัดสรรให้ดีมันก็จะมีความสุขีเขายังไม่เดือดร้อนอะไร ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยกับตัวเองนี่คือครูบาอาจารย์ท่านวางงานไว้ ในทางกลับกัน พอเรามาถึงในปัจจุบันเกิดสุรุ่ยสุร่ายเห็นมีเยอะโอ้ใช้จ่ายเละเทะไปทีนี้เหตุใหม่เป็นไงคนละเรื่องกับเหตุเก่าที่ผ่านมา ทีก็โดนตรวจสอบโดน รวบโดนริบโดนอายัดโดนยึดไป โดนจับสึกโดนติดคุกไปเนี่ยไปใช้เสียหายผิดวัตถุประสงค์นะมันก็เสียท่า งั้นทุกอย่างที่เป็นเหตุถ้าเราทำดีความดีก็เกื้อกูลเราเรื่อยมาถ้าเราทำไม่ดีขึ้นมาในความไม่ดีที่ว่ามันก็เป็นภัยรีเบียดเบียนชีวิตของตน นะให้มองเศร้าไป นั่นคือระบบเขาทำไว้ดีแล้ว แต่เราทำให้มันเสียระบบเท่านั้นเองเนี่ยเพราะเราเกิดความคิด เหมือนโยมที่ว่ามีข่าวเนี่ยที่วัดหนึ่งเขาก็มีเงินคงคลังอยู่ล้านหนึ่งนะล้านบาทเอาไว้สำหรับเป็นน้ำเป็นไฟเป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ <coughs> ในส่วนทั้งหลาย แต่คิดถึงล้านบาทโอ้โหมันเยอะนะ เราเอาไปปล่อยดอกไหมอ่าเริ่มคิดละ ไปปล่อยดอกได้ดอกเท่านั้นเท่านี้จะได้เอามาจ่ายน้ำไฟ พออนุมัติเซ็นถอนกันออกไปเอาไปปล่อยดอกอย่างที่ว่าไว้นึกว่าจะได้น้ำไฟเกื้อกูลกลับมาหมดนะคุณโยมต้นก็หายดอกก็หด หมดแถมโดนสึกอีกต่างหากเนี่ยความเสียหาย คือมันเกิดความ รู้สึกว่าแหมความโลภมันครอบงำเข้ามาแต่ทีทันใดเพราะมันมีเข้าไปซะแล้วมันก็อยากใช้นะ ทั้งๆจริงแล้วโอ้โหคุณโยมเงินล้านบาทสำหรับวัดวาอารามมันน้อยมากนะ อย่าไปนึกว่าเยอะคุณโยมเพราะว่าวัดเป็นองค์กรใหญ่ โยมลองนึกถึงนะศาลงศาลาเกิดน้ำรั่วเกิดไฟช็อต ต้องเสียหายต้องหาเงินที่ไหนทาทรงทาสี งานตกแต่งงานดูแลงานบริหารจัดสรรอีกมากมี หนึ่งล้านที่ว่านี้เนี่ยโอ้หายใจทีเดียวก็หมดเลย ถ้าเราจะใช้นะ ไหนจะเรื่องของการบริหารจัดการอีก ฉะนั้น ในเรื่องของวัดเนี่ยเขาจึงให้มีความมั่นคงไว้ ไม่ใช่ปล่อยไฟตัดน้ำไม่ไหล เสียท่านะคุณโยม เนี่ยแล้วทุกอย่างก็ต้องดูกฐินมีพระป่ามาเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับในการที่จะต้องพัฒนาดูแลรักษา ต้องมีทั้งสองส่วนส่วนที่จะพัฒนาก็ส่วนหนึ่งส่วนที่ต้องเก็บเอาไว้สำหรับรุ่นต่อๆไปในการที่จะใช้ในภายภาคหน้าอีกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่มีเท่าไหร่เทหมดหมดหน้าตักแล้วก็บอกไม่มี ไอ้ตอนมีไม่รู้จักรักษาไอ้ตอนไม่มีแล้วจะไปร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาเนี่ยเสียหายคุณโยม อ่าจนมันเสียหายในงานพระศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน อย่าลืมเดี๋ยวโรงเรียนมาขอใช้สถานที่เดี๋ยวเรื่องทุนการศึกษาคนนั้นคนนี้เดือดร้อนอีกมากมี มันมีงานตั้งหกด้านคุณโยมที่ต้องบริหาร อ่าฉะนั้นในเรื่องของงบประมาณเราเองก็ต้องรู้ ว่าเราจะต้องบริหาร จะต้องจัดการให้มันลงตัวพอดีฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนโยมเนี่ยก็เดือดร้อนโยมอย่างของเราเนี่ย หากมัดแม้นว่ามั่นคงเนี่ยงานพัฒนาต่อเนื่องในเรื่องของสิ่งที่ต้องปลูกสร้างหรือว่าสิ่งที่ต้อง ดูแลความร้างเนี่ยให้มันกลับมามีชีวิตชีวา ให้กลับมาใช้งานได้เมื่อมันสิ้นสุดในส่วนของงานบริหารซะแล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือมันก็ธรรมดาธรรมดาแล้ว บิณฑบาตมีข้าวให้ฉันมีน้ำมีข้าวมีน้ำมีปัจจัยสี่ก็ดูแลกันไป อุปกรณ์ของใช้ก็ครบครันที่เหลือก็แค่บริหารจัดการให้ลงตัว งั้นเราเองก็ ไม่ต้องหนักในเรื่องเป็นภาระธุระมากแต่ทุกอย่างทุกสิ่งก็ต้องมี คงคลังไว้ คำว่าคงคลังนี้สำคัญนะเพราะว่าเรื่องวัดวารามเป็นเรื่องขององค์กรคุณโยมมันไม่ใช่ นึกจะจะหมดก็หมดเลยพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่พรุ่งนี้จะไปหาที่ไหน เขาให้ไว้แล้วก็ต้องรู้จักใช้มันคุ้มค่า แต่วัตถุประสงค์เนี่ยเราจึงออกมาชัดเจนเลยว่าในหนึ่งปีที่ผ่านผ่านเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างตามที่เราเจตนา และญาติโยมเองก็อนุโมทนาเกื้อกูลมามันก็ต้องเสร็จเป็นเรื่องๆไป งั้นน้ำไฟก็ส่วนน้ำไฟ นะการบริหารจัดการก็ส่วนบริหารจัดการเรื่องการ นะบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ต้องมีไว้ ใช้ไปสึกไปใช้ไปเก่าไปใช้ไปโทรมไปมันก็ต้องดูแลรักษา ให้มั่นคงเนี่ยไม่งั้นมันก็สลายคุณโยมบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์ทำไว้ยิ่งใหญ่พอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็พังโทรมทรุดเสื่อมทุบทิ้งไปนี่ก็มีนะ เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่ได้บริหารจัดการฉะนั้นเหตุดีผลดีตามมา ท่านก็สอนของเราไว้ในพิจารณาถึงคุณค่านะของ การรู้จักรักษา นะเสนาสนะหรือว่าวัดวาอารามไว้เพื่อเป็นประโยชน์ให้ญาติโยมสาธุชนคนทั่วไปได้มาใช้ประโยชน์ นะในรุ่นต่อๆไปก็จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งคุณโยม คือทำส่งไว้ เนี่ยพระเนรถวายรถ ทุกวัดนะที่เรามีโอกาสถวายได้เราก็ถวาย แต่ถวายรถสร้างรถถวายนะเขาก็ใช้บิณฑบาตทุกวันนี้ยังเป็นบิณฑบาตสิบแปดปีแล้วรถคันที่เราถวายวัดแรกนะ รถตู้ที่เราถวายไปที่ลพบุรีเนี่ยก็ใช้นะกิจกรรมงานคณะสงฆ์ กิจนิมนต์ต่างๆพระมีทุกอย่างไหมถวายทีเดียวแต่มันอิ่มเอม นะใช้กันไปยาวไกล ถ้าไม่ถวายกันในวันนั้นก็ วันนี้ไม่รู้จะหากันได้หรือไม่ มันไม่ใช่ง่ายนะโยม เนี่ยฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราตั้งใจทำเหตุของเราไว้นะทำความดีไว้ทำความเกื้อกูลกันไว้ สนับสนุนในสิ่งที่ดีงามไว้เพราะชีวิตหนึ่งโยมชาติหนึ่งมันได้ครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ทำคือลมหายใจเรามันมีแค่ชาตินี้นะ ชาติหน้าจะไปหวังคุณโยมว่ามันจะเป็นแบบไหนเอาว่าชาตินี้เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราเกิดมาแล้วให้เราภูมิใจ นั้นญาติโยมหลายท่านที่สุขใจในการที่เราอยู่ในร่มไทรของพระศาสนาหรือในรถธรรม อย่างเราจะเข้าใจชัดเจน นั้นหลายคนหลายท่านจึงเห็นความเพียรในเรื่องที่เราทุ่มเททำเพราะว่าประโยชน์อันเลิศล้ำมันเกิดขึ้นตรงนี้ ถ้าเราไม่ทำในวันนั้นเราก็ไม่ได้ในวันนี้คุณโยม ทุกอย่างที่เรามีในวันนี้เพราะเราทำมาเองทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่ลอยมาเองได้นะ ต้องทำต้องทุ่มต้องเทคุณโยมทั้งทุ่มเลยนะทุ่มแรงกายแรงใจเทก็เทงบประมาณในส่วนที่เราหาได้เอามาลงไว้ บางคนเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ เอาไปนอกลู่นอกทางซะไอ้ความสำเร็จก็เลยไม่มีสักทีทำอะไรก็หายทำอะไรก็หาย ได้เท่าไรก็หายไม่รู้ช่องทางมันรั่วไปทางไหนทางนั้นทางนี้แต่ถ้าทำจริงๆซะแล้วเนี่ยอย่างที่ว่านี่นะยังไงมันก็ต้องสำเร็จคุณโยมมันชัดเจน ถ้าทำด้วยความทุ่มเทนะมันไม่ยากเกินวิสัย งั้นก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของบุญนะที่เราได้ค้ำจุนกันตามเหตุตามปัจจัย นั้นสิบสองตุลาคมกฐินทานปีนี้ขอให้เรานั้นให้มีโอกาส ในการตั้งใจอย่าได้หวั่นไหวในเรื่องของข่าวสาร ตั้งใจมุ่งมั่นในเรื่องของกุศลให้เกิดขึ้นซึ่งความเบิกบานเราเนี่ยอยู่มันบั้นปลายแหละจะวายปราณแหละมาเบิกบานกันด้วยรสบุญดีกว่ารสธรรมแห่งรสบุญ ฉะนั้นทำเราก็ปฏิบัติบุญเราก็เกื้อกูล สั่งสมไว้ ให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวไกล อยู่ร่มเย็นไปถึงภายภาคหน้านะอันนี้คือสิ่งที่เราที่มีโอกาสเราก็มา จะปฏิบัติบ้างหรือว่าจะมาทำบุญทำทานบ้างนะก็ตามเวลา โอกาสเป็นกาลทานปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะเราพิจารณาเราเห็นสมควรก็มาโมทนาบุญกัน ฉันฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ก็เป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้น้อมนำทำกันไว้ในเหตุนี้นะ ผลทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นกับเราอยู่ร่ำไปทำครั้งเดียวแต่ว่าผลกินกันยาวไกลมันเป็นบุญกุศลมันเป็นอย่างนั้น นั้นทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เรากอบทุกอย่างที่เราขวนขวายนะในการน้อมนำ นะความสุขอันเลิศล้ำย่อมเกิดขึ้นกับเรา แต่จิตเราใสนะแต่จิตเราใสใจเราบริสุทธิ์แล้วก็สบายใจ งั้นทำอะไรทำซะก่อนในโอกาสนี้ เราไม่รู้หรอกปีหน้าวันหน้าเวลาหน้าเราจะอยู่กันถึงแค่ไหน จะแข็งแรงหรือจะล้มเจ็บหรือจะล้มป่วยหรือจะล้มจาก <coughs> นะล้มหายตายจากกันไปแต่วันนี้เรายังอยู่เราก็ทำของเราให้สุขใจเท่าที่เรามีโอกาสทำไว้ นะก็โมทนาอ่ะเวลาหมดลงแล้วคุณโยมก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรม ทุกคนทุกท่านเถิดอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร